ภาคอังกฤษเดี๋ยวพี่ฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้ใครวะ ไอ้สัตว์
ไอ้โบไอ้โบ
สวยสวย
ไอ้โบทั้งนั้นเลยไอ้โบเลยเลย
<laughs> ก็เฮียแล้ว
เหี้ยแม่ง
มาดูมาดู
Fortnite ขอเสนอตอน นักร้องเพลงเพื่อชีวิตและเพื่อนสายลาส
ชีวิตไอเอิร์ธแม่งก็มีค่าแค่1 Robux อะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่
ผ่านไป2 ปี ที่เธอมาหายจาก เขาก็ว่าพ่อแม่เธอนั้นพาไปขายเจ็บและช้ำต้องจำทนเพราะความจน
เพลงนี้อะไรวะ
ทับจิตใจ จากเชียงไฮ้ไปขายตัวอยู่สู่ไงโกลก
เพลงเหี้ยอะไรของมึงวะ
เพลงอะไรวะ
เอ้าไอ้เหี้ยเพลงพี่ปูอ่ะ
ไม่เคยฟังไง เออ
ไม่เคยได้ยินอ่ะ
พี่ตั้งตารอ
กูเคย
และเธอกลับคืนบ้าน
ฟังแต่ฝากตัวรับใช้นาย
ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร
<laughs> เฮ้ยมี skin สไปเดอร์แมน
อยู่ทางนี้ พี่ทำงาน ทำนาทำสวนทำได้
ไอ้โพนี่โพนี่เต้นกับกูนี่
โอ้โหเอิร์ธ
อะไรวะ
โอ้โห โอ้โหโอ้
<laughs> ลงไหนลงไหนมันจะมีก็อตซิลล่าอยู่บอกว่า
เมื่อกี้กูพาลงอะได้แชมป์ใช่ไหมคราวนี้เป็นเคสด้วยต้องต่อไปพวกมึงสองคนอะต้องเป็นคนเลือก
มึงขี้เกียจไอสัตว์
<laughs>
คือลงอันนี้ลงสุดแมปก็คือการันตีความชนะแล้วใช่ไหมเนี่ย
รักเสมอถึงเธอจะเป็นอย่างไร อยู่ทาง
น่าจะหนัก
รักเธอ้
นี พี่ทำงาน
เสมอ
ทำนาทำสวนทำไร อยากเก็บเงิน ไว้ไปไถ่เธอคืนมา
เราลงฝั่งไหน
ลงตรงนี้ไง
โอเคโอเคตรงนี้นะ
ลงตรงที่แลกปืนอะใกล้ๆที่แลกปืนอะเฮ้ยคนอยู่งั้นเต็มเลย แต่กูไม่กลัว
ได้ปืนแล้วกูได้ปืนแล้วกูได้ปืนแล้ว มีใครลงอีกไหม
ที่เดียวกันนี้เธอจะนึกถึงได้ว่า
Accept
นึกขึ้นได้ว่านึกถึงได้ว่าเหี้ยอะไร
<laughs>
กูพูดไทยไม่ค่อยชัดเอ้ยคนลุมกู3 คน
เรื่องราวมัน
กลัวอะไรวะ
เอ็ด
เริ่มตั้งแต่ตอนที่เขามีเธอเป็นตา
มึงก็ลุมมันกลับดิ
อีกงานเดียวก็ตายแล้ว
พี่ก็เหิดโหดเกิน
เหิดเหิดไอ้เหี้ยเหิดเกิน
<laughs>
คนที่ไหนเนี่ยเป็นคนที่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย เหี้ยยังเหิดอ่ะ
แรง
เป็นคนภาคไหนเนี่ย
แรงตายไม่จัด
ภาคไทย
ไอ้เหี้ยภาคไทยวะไอ้เป๊กเป็นคนภาคไหนเป๊กบอกภาคไทยเขาไม่รับเข้าทำงานเนี่ย
<laughs>
เออ <laughs> แต่เขาอาจจะรับก็ได้นะไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่เหมือนคนอื่นดีว่ะกูชอบ
มุกแบบนี้พี่ชอบเขาบอก
เออน้องเป็นคนภาคไหนครับอ๋อภาคไทยครับพี่
ภาคอังกฤษเดี๋ยวพี่ฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้ใครวะ ไอ้สัตว์
ไอ้โบไอ้โบไอ้โบยิงไอ้เหี้ยโบยิงไอ้สัส
<laughs> ไม่ใช่กูมึงดูชื่อดีๆมึงดูชื่อดีๆ
โอ้ใครวะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
เอ้ยสวย
โอ้
มีเหรอ
ไอ้โบ
สวยสวย
ไอ้โบทั้งนั้นเลยไอ้โบทั้งนั้นเลย
ก็เฮียอะไร
เหี้ยแม่ง
มาดูมาดู
ไอ้โบทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเพื่อน
กูให้มึงดูชื่อใหม่เมื่อกี้ ว่าใครยิง
สาธุ สาธุกูขอให้อย่าเดี๋ยวเออแม่งกลัวกูแช่งมาได้เหี้ย panic
<laughs>
เหี้ยแม่ง panic ไอ้เหี้ยแล้วกูพูดเหี้ยอะไรอะ
ไปฝั่งนู้นไหม
ระแวงว่าจะโดนแบบช่องทางไหนเฮ้ยคนไปเอิร์ธไป
เฮ้ยนะคน ไป
มึงก็ขึ้นรถมาดิ
<laughs>
โอ้ sniper เล็งแล้วนั่นนะตรงนั้นตรงนั้น
เอาดีพวกมึงเล็งก่อนเลยกูยิงที่หลังได้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> น้อยใจน้อยใจ เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยกูยิงเข้าเนื้อแม่งเข้าเลือดแม่งไป เฮ้ยพาไปแลกปืนก่อน
ตรงไหนอะ
เอามามาดิมาดิมาดิ
เชี่ยเอิร์ธ
<laughs>
เฮ้ยทีมเดียวกันมึงอย่าตีกันดิ
มันเคี้ยว
ดูไอ้เหี้ยเดียวไอ้เหี้ยเดียวเตรียมแล้ว
มันเคี้ยวอะไรวะ
เจ้าปืนไง
ยังมีเวลา
นี่มีกล่องอย่างนี้นี่มีกล่องนี้นี่
โอ้ลูกซองอีกแล้ว จบละ
ลูกซองผิดตรงไหนวะลูกซองผิดอะไรวะ
โอ้ไม่ได้อยากใจลูกซองอ่ะลูกซองไม่ได้ผิด แต่มันผิดที่ฉันเอง
ผิดที่ฉันเอง ที่เฝ้ารัก
โอ้โห
<laughs> อีแก่
เฮ้ยกูเจ็บคออยู่
<laughs>
<coughs>
วิดาบใครเอาบ้าง
โอ้
พูดเล่นไม่มี
ไอ้เชี่ย
<laughs> เอ้า
ไอ้เหี้ยแม่งขึ้นรถไม่ติดเหรอวะเมื่อกี้เหมือนเห็น action ขึ้นรถแล้วนะ
มันกดสองรอบไงกดแล้วมันออก
ใช่มัน คนรัวๆไง
<laughs> กดรัวกลัวไม่ติด
เฮ้ยกูเจอคนในสัตว์คนเดือดเลย
เจอ ยิงดิ
เออ
ไปรอให้เดียวยิงเข้าเนื้อก่อนเรารอ
มีไป
นัดสุดท้าย
เดี๋ยวก็ตาย <laughs>
ไอ้ godzilla godzilla
เฮ้ย อยู่ไหนแล้ววะ อยู่ไหนละ
เอ้าจริงปะเนี่ย
โอ้ละวะโหล
ช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับ
กระจอกว่ะไอ้เหี้ยเอิร์ธแม่งไอ้เหี้ยแม่ง
ช่วยหน่อย <chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยมึงดูความโง่ของมันก่อน
<laughs>
ปล่อยมันแห้งตรงนั้นก่อน
เดี๋ยววงมา
ปล่อยเราเก็บของเสร็จแล้วเราค่อยนี่เว้ยเราของเก็บเราค่อยชุบมัน
นี่น่ะเห็นไหมมึงฟังมันไว้มึงดูมัน
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> นี่คนเดี๋ยวสไลด์ดิ เอ้ยสวยเกาะแตกเลยเหรอ
ยังไม่โดนไว้สัตว์
เออ
แต่แม่งยิงยากนะเว้ย
ไอ้ลาสช็อตนะ
มันต้องชาร์จอ่ะอุ้ย เดี๋ยวนะ
จริงๆมันก็ปล่อยเลยได้เว้ย แต่มันต้องชาร์จแป๊บหนึ่งแล้วก็ปล่อย
ไรเฟิลมีหน่วงด้วยเหรอมันไม่ใช่หน่วงดิเขาเรียกอะไรย้อย
มีดิดี
นี่
ไอ้
คอย
คนอีกแล้วคนอีกแล้ว
ตาย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนเลยกู hunting rifle กู
ไอ้แม่งกูไม่ได้สักคิวเลยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเนาะเพื่อน
โดนคนลาดไง
โอ้ใครวะ
ตรงนั้นเลยไอ้เบอร์เลย
ก็เหี้ย
ไปเติมน้ำมันก่อนเนาะ
เติมนิสัยดีมาบ้าง เฮ้ยค้น
ไหน
ตรงที่เรามาแหละ
เออนั่นมันเก็บอยู่นะมันเก็บอยู่นะ ไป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 
นี่ยิงข้างบนนะ
เอาเลยเอาเลยเลย sniper มาแววไหนวะ
ไหนวะ
เออนั่นน่ะ มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน มีข้างนอกตรงนู้นด้วย
น็อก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 
บ้านพังไงเงี้ย
สวย
เฮ้ยไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้
เฮ้ยกูขอ snipe นี้ก็ได้ อย่างน้อยก็มี snipe แล้ว
เอารถหาย
เหี้ยของเขาแบบว่าทองทั้งตัวไอ้เหี้ยแต่กูบอกเลยแพ้ที่สุดท้าย
<laughs> อย่าพูดอย่างนี้
เป็กกูซื้อ
ระวังที
PSP มาเล่นนี่เหงาจัดกูพกไปที่ทำงานนี่
เฮ้ยเพลง Linkin Park
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ไม่เป็นไรตัดออก
อ่าปิดให้ปิดให้
<laughs> ตอนกูร้องเพลงไม่เห็นกลัวลิขสิทธิ์เลย
โอ้ยเหี้ย
ก็เสียงมึงไง มันไม่เพราะเท่า original ก็แง่ หยอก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 
โอ้ชีต
มันไม่น่าว่าเป็นเสียงเพลงด้วยซ้ำ
โอ้ฟอก โอ้ no
Oh no
หยอกนะหยอกนะคิดอะไร ไม่รู้
why you talk shit like that
<laughs>
ยิงดิยิงดิไอเดียวยิงดิยิงดิ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตายทุกตีนะเฮ้ย นั่นนั่น
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ดีแล้วทำลายเพื่อให้คนอื่นไม่ขับรถไม่ได้อีก
เออเออเออเราก็ไม่มีที่เติมน้ำมัน <laughs> เราก็ไม่มีที่เติม
ทำหมัน <laughs> ไม่เป็นไรเราเต็มถังแล้วไง
น้ำมันเต็มแล้วและไอเดียวเต็มหรือยัง
ไอ้ควายมึงนั่นแหละ
เฮ้ยเสียงใครยิงอะ เนี่ยสังเกตข้างบนนี่แหละ ต้องมีหรือวะ
เอาไปชนไม่ใช่เดียวไอ้ตกไว้ข้างล่าง
นู่นไง
<chuckles>
แถวนั้นแหละ
แต่มันมี
มันเพิ่งใช้อันนั้นเปล่า
<chuckles>
ไอ้เหี้ยขำเหี้ย
เอามาแล้ววะ เอาไปแล้ววะ
มันจะไม่ใจนี่กูอะ
<chuckles> อย่า
มันจะทำมันจะถีบกูไอ้เหี้ยนะ
คิดแผนชั่วละ
ไอ้จีบเพื่อนได้ที่เอ้ยมึงดูวง minimap มึงดูวง
ไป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 ขึ้นไหม ไปแล้ว โอ้แล้วมึงจะชนทำไม
กลับไปออกวงมันออกวง
ไป ออกวงอะไรวงไปทางนู้น
เอาเหรอ
ไอ้
อะไรของพวกมึง
มึงดูความโง่ของไอเดียวดิว่า
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงด่ากูอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยแล้วเกาะลอยฟ้ามันไม่มีเหรอ
เฮ้ยนั่นคนนั่นน่ะ
ไปค้น
ยิงเลยเหรอ
โดนโดน
เข้าไปเฮ้ยโดนก็แตกก็แตกก็แตกแล้วเพื่อน
ตายตายตาย
เฮ้ยมีคนทุบมีคนทุบตรงนี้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 
เอาไหน
เหี้ยเล็งไม่ถึง
เฮ้ยนั่นคนอีกแล้วน่ะ ไหนอยู่ไหนวะ
มันล่องหนอยู่นะ
ยิงรถไอ้เหี้ยกูยิงแม่งมึงน็อกได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไอตัวนั้นยังตายยัง
ยิงรถมายิงรถ ยิงรถมันยิงรถมัน
ตายนี่ก่อน เฮ้ย รถ ไอตัวลงหด
เฮ้ยมีคนวิ่งตามไอ้เหี้ยมีคนวิ่งตาม
โอ้ยมีคนลงมีคนลง
ตรงนั้นก็มี มันขึ้นมาปะวะ ไปไหนแล้วอ่ะ
มีคนมามีคนมามานี้
ไหนมันอยู่ตรงหินปะ
เอ้ยเหี้ยกดพิษ
นี่อุ้ยกูก็เจ็บ อันนั้นมันบอทนี่
ไอ้เหี้ยรถกระเด็นลงไปข้างล่างเลย
มันจ้างบอทมายิงเหรอ
เฮ้ยนี่นี่นี่ว้าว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 
มันมา
มัน
แล้วมันมาแล้ว
มาตรงนี้ตรงนี้ มันมาแล้ว มันมาแล้ว
พังพังพัง
วิ่งเลย
ฟันเลย
เฮ้ยโอ้ยโอ้โห ยิงมัน เออสวย
อุ้ย
<laughs> สวยหรือเปล่า
เดียวลง
มี
ตรง
มาเดียวลงมา
ข้างมา
นี้ตรงนี้ตรง
เดียวลงมา
ข้างมา
นี้ตรงนี้ สไลด์เลยกูไอเดียวเหรอตัวใครยิงไม่รู้ มีข้างหลังนะระวังระวัง
เอ้า
ใส่เกาะก่อนเพิ่มเกาะก่อน
ไอเดียวมาปลามาปลามา
เพิ่มเกาะกันก่อน เออสวยลุยต่อ
เอาโซลิโลกัน
ไม่ต้อง
มันเหลืออีกสองคนอะ เอาไงวะเพื่อนวางแผนหน่อยครับ
เอิร์ธมาหากูมาหากู
มันมีของ
อยู่
อุ้ย
อะไรเนี่ย
ด้วยกัน ถือดาบอยู่ด้วยกันแล้วถือดาบแค่นั้นแหละ
ไปพร้อมกันเออไปพร้อมกันโอ้
อุ้ยมันยิงกูมันยิงกู
ไม่ไปไม่ไป
ไอเอิร์ธโดนแล้วน่ะไอเอิร์ธโดนแล้วน่ะ
ไอเดียวมันยิงกู
หิน เออ
เหี้ยมันไอ้นี่เว้ยมันหายตัวได้เอิร์ธถือดาบไว้นะ นู่นนู่นนู่น
เจอแล้วเหรอเออนั่นนั่นนั่นอยู่ตรงน้ำ
มันฮิวอันนี้แน่เลยอะ
มันต้องมานี่เว้ย
อยู่น้ำ น่าจะอยู่นั่นนั่นนั่นเห็นยังเห็นยัง
แต่ว่านั่นนั่นนั่น
จริงๆลงไปฟันเลยก็ได้นะเมื่อกี้
ไป
เพราะมันไม่เห็นพวกมึงอะเมื่อกี้
เดียวเรากูฟัง
อยู่แถวนี้แหละเอิร์ธ นี่ไอ้เหี้ยวงมันอยู่ฝั่งนี้เว้ยมึงดูวงทองเอา
อ่ะฮะ
มันยังอยู่มันอยู่แถวนี้
ระวังอยู่หลังเด้อ
ยิงต้นไม้ให้พังให้หมดเลยครับ
ระวังมันอ้อมหลังนะ
ไม่มันต้องเข้าวงเว้ย มันอยู่นี่แหละ เฮ้ยอยู่ที่เดิมมาละเอิร์ธ
ไปเลยไปคู่เลยไปคู่เลย
เฮ้ยนั่นนั่น
<laughs> ดู เฮ้ยแต่มันเร็วอ่ะมันมีดาบพุ่งอ่ะ
ไหนวะ
เออซัดไปไหนแล้ววะ
เหี้ยไปไหนวะ
ไปไหนแล้ววะข้างล่างข้างล่าง
อยู่บนต้นไม้
ใช่หรอ
เออ
ลงมาแล้วปะลงมาแล้วปะ
มาแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างหลังมึงอะ
โอ้โหโอ้โหแม่งโคตรไวอ่ะ
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
โดน
โอ้โหโคตรไวอ่ะเล่นโคตรเป็นอ่ะ เออสวย
เออ
โอ้โหเอิร์ธยิงมาโดนพอดีเลยอ่ะ
เหี้ย
คุยมาเล่นโคตรเป็นอ่ะ
ไอเดียวไม่ใช่เหรอ
เหรอ
ไอเดียวยิงวะหรือกูยิงวะ
ไม่รู้กูหันปืนเข้าไปพอดีอะไม่รู้ใครโดนอะ
กูไม่รู้
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวอะไร โอ้ยมันเล่นโคตรเป็นอ่ะเมื่อกี้ โหดจัด
ดีนะเรามีสองคน
ถ้ามีคนเดียวเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้